สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราพบกันค่ะในวันอังคารที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ ดิฉันอนุภาสีรวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ยังไม่สามารถที่จะ rebound นะคะ โดยก็ยังถือว่าเคลื่อนไหวอยู่ในแบบ sideway ค่ะ โดยมาปิดตลาดอยู่ที่ 1,369.37 จุดนะคะ ลดลง 0.55 จุด หรือ 0.04% ค่ะ มูลค่าการซื้อขายนั้นอยู่ที่ 23,159.88 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซต์ในวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้น JKN ค่ะ ราคาหุ้นของ JKN วันนี้นะคะ ถือว่าร้อนแรงต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ค่ะ โดยนักลงทุนนั้นก็ยังเข้ามาเก็งกำไรอย่างฝุ่นตลบนะคะ จากประเด็นข่าวที่ว่า JKN นะคะได้ออกมายอมรับว่าศึกษาข้อเสนอนักลงทุน และหาแหล่งเงินทุนนะคะ เพื่อให้เข้ามาลงทุน Miss Universe ค่ะ โดย JKN คาดว่าจะมีข้อสรุปนะคะในเวลาต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะ บริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน หรือ JKN ก็ได้ชี้แจงตลาดหลักทรัพย์เมื่อวานนี้ค่ะว่า ตามที่ตลาดหลักทรัพย์ได้แจ้งให้บริษัท JKN นะคะ ชี้แจงเรื่องข่าวบนสื่อออนไลน์นั้น บริษัทขอนำเรียนว่าบริษัทได้มีการดำเนินการหานักลงทุนที่มีความรู้ความสามารถ และแหล่งเงินทุนเพื่อที่จะทำให้บริษัทสามารถบรรลุแผนงาน การบริหารงานและพัฒนาศักยภาพของกลุ่มบริษัทย่อยที่ประกอบกิจการจัดการประกวดแข่งขันด้านความงามในชื่อ Miss Universe ค่ะ ซึ่งบริษัทได้ดำเนินการติดต่อนักลงทุน และแหล่งเงินทุนที่มีศักยภาพทางธุรกิจหลากหลายรายค่ะ และได้ดำเนินการศึกษารายละเอียดข้อเสนอลงทุนของนักลงทุนมาระยะหนึ่งแล้ว และคาดว่าจะมีข้อสรุปในเรื่องดังกล่าวในเวลาต่อไปค่ะ ทั้งนี้ก็จะนำเรียนให้ทราบทันทีเมื่อมีความคืบหน้าในลำดับต่อไปค่ะ จากข่าวดังกล่าวนะคะ ก็ทำให้เมื่อวานนี้ราคาหุ้นของ JKN นะคะ ก็ปิดที่ราคาซิลลิ่งค่ะ ขณะที่วันนี้เองนะคะ ราคาหุ้น JKN ยังแรงเป็นวันที่ 2 นะคะ โดยมาปิดตลาดในภาคเช้านะคะ 0.77 บาทค่ะ 77 สตางค์นะคะ บวกไป 14 สตางค์หรือว่าคิดเป็น 22.22% ค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 244.83 ล้านบาทนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องใช้คำว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ นักลงทุนนั้นโปรดศึกษาแล้วก็มีใช้วิจารณญาณในการลงทุนค่ะ เพราะว่า JKN นั้นก็มีเรื่องของประเด็นข่าวนะคะ ที่ทำให้มีแรงเก็งกำไรเข้ามาค่ะ และนี่นะคะก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนค่ะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดตามต่อได้นะคะที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะ แล้วก็ยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram นะคะ รับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ